อ๋อ ถ้าผมหันกลับไปมองตอนนี้ ผมรู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนั้น ก็คงจะหันกลับมาเหมือนกัน
อยู่ด้วยกันจนถึงปีใหม่ก็ได้นะ
อืม แต่หนูยังต้องเตรียมอะไรอีกหลายอย่างนะคะ
นั่นสินะ ทำอะไรอร่อยๆให้เขากินด้วยล่ะ
อืม
มีอะไรก็โทรมาได้นะลูก อาคาลิ
วางใจเถอะค่ะ งานแต่งงานเดือนหน้าก็ได้เจอกันแล้วพ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ
รถไฟกำลังเคลื่อนออกจากหลังกรุณายืนรอหลังเส้นสีเหลือง
ข้างนอกหนาวรีบกลับเถอะค่ะ เมื่อคืน อยู่ๆก็ฝันถึงเรื่องเก่าๆ ทั้งฉันกับเขา พวกเรายังเด็กกันอยู่เลย คงเพราะจดหมายที่เจอเมื่อวานนั่นแน่ๆเลย
คุณมิสุโนะ
เออค่ะ
ได้เวลาประชุมแล้วเหรอนะ
ค่ะ
ขนาดในชีวิตประจำวันธรรมดา ความโศกเศร้าก็ยังมีอยู่ทั่วไปหมด ทั้งในผ้าปูที่นอนผึ่งแดด แปรงสีฟันตรงอ่างล้างหน้า แม้แต่ข้อมูลในมือถือก็ไม่เว้น ผู้หญิงที่คบกันมา3 ปี ส่งข้อความมาให้ผมว่า ตอนนี้ฉันก็ยังชอบเธออยู่นะ แต่ว่าถึงเราจะส่งเมลหากันสักกี่ร้อยกี่พันครั้งก็ไม่ได้ช่วย ให้ใจเราขยับมาใกล้กันเลยแม้แต่เซนเดียว หลายปีมานี้ ผมได้แต่เดินมุ่งไปข้างหน้า ไขว่คว้าหาสิ่งที่เอื้อมไปไม่ถึง ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้แม้แต่ความรู้สึกที่กำลังคุกคามผมอยู่นั้นคืออะไร ผมได้แต่ทำงานไปวันๆเพื่อสลัดความรู้สึกนี้ออกไปจากใจ พอรู้ตัวอีกทีหัวใจที่เริ่มจะด้านชาลงทุกวันก็มีแต่ความขมขื่น จนเช้าวันหนึ่ง ความรู้สึกใกล้ตัวที่ผมละเลยไปเป็นเวลานาน ช่วยผมฉุกคิดได้ว่ากำลังสูญเสียสิ่งดีๆไป ตอนที่รู้ว่ามันมาถึงขีดจำกัดแล้ว ผมก็ลาออกจากงาน แล้วเมื่อคืนผมก็ฝันอีก
ฝันถึงเรื่องเมื่อนานมาแล้ว
ในความฝันนั้น เราสองคนยังอายุแค่13
ที่นั่นเป็นไร่นาผืนใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะสีขาว
มองเห็นก็แต่แสงไฟจากบ้านเรือนที่ส่องสว่างอยู่รำไร
บนกองหิมะตกใหม่ มีแต่รอยเท้าที่พวกเราย่ำผ่านไป พอได้ทำแบบนั้นแล้ว
เราเชื่อว่าสักวันก็จะได้ดูซากุระด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งฉันและเขาเราสองคนต่างเชื่อมั่น
เช่นนั้นมาตลอด
いつでも探しているよ。どっかに君の姿を、向かいのホーム、路地裏の窓、こんなとこにいるはずもないのに、願いがもしも叶うなら、今すぐ君のもとへ。できないことはもう何もない。すべてかけて抱きしめてみせるよ。寂しさ紛らすだけなら誰でもいいはずなのに、星が落ちそうな夜だから自分を偽れない。 One more time 季節よ移ろわないで。 One more time ふざけ合った時間よ、いつでも探しているよ。どっかに君の姿を、交差点でも夢の中でも、こんなとこにいるはずもないのに、奇跡がもしも起こるなら、今すぐ君に見せたい。新しい朝、これからの僕、言えなかった好きという言葉も。夏の思い出が回る。不意に消えたこと、いつでも探しているよ。どっかに君。
の姿を。明け方の街桜木町でこんなとこに来るはずもないのに、願いがもしも叶うなら今すぐ君のもとへ。できないことはもう何もない。すべてかけて抱きしめてみせるよ。いつでも探しているよ。どっかに君のかけらを。旅先の店、新聞の隅、こんなとこにあるはずもないのに。奇跡がもしも起こるなら今すぐ君に見せたい。新しい朝、これからの僕、言えなかった好きという言葉もいつでも探してしまう。どっかに君の笑顔を。急行待ちの踏切あたり、こんなとこにいるはずもないのに。命が繰り返すならば何度も君のもとへ。欲しいものなどもう何もない。君の他に大切なものなど。